สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งนะคะ นี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ซึ่งก่อนที่จะเข้าพยากรณ์พูดนิดนึงทุกคลิปเลยพูดทุกคลิป อยากจะบอกว่าขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ช่วยกดไลค์กด subscribe นะคะ ตอนนี้เพจถึง หนึ่งแสน subscriber แล้วขอบคุณมาก ขอบคุณมากๆ โอ้ my god มากๆจริงๆ คือ คือตัวเองยังไม่คิดเหมือนกันว่าเราจะมาถึงจุดนี้เหมือนกันนะคะ อืม มัน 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 มันถือว่ามัน มันพิเศษมากๆสำหรับ ตัวแป้งนะ มันพิเศษจริงๆ เพราะว่ามัน มันจะเรียกได้ว่า มันเร็วสำหรับแป้งเหมือนกัน สอง ปีนี้ใน หนึ่งแสน subscriber คือขอบคุณจริงๆค่ะ จะพยายามทำคลิปออกมาให้ดีที่สุดนะ อ่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะจ๊ะ กับเอ่อ ชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ พลังงานของพวกคุณเป็นอย่างไรกันบ้างคะ อ่ะ อันนี้คือการพยากรณ์ในปักหลังแล้วของพฤศจิกายนค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุล ชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุล พลังงานของคุณชาวราศีตุลลัคนาตุล ปึ๊บ The Hermit Oh my god เนี่ยชัดเลยว่าละพลังงานคือ The Hermit The Hermit คือฤาษีที่อยู่บนภูเขา เขาส่องไฟลงมา จากภูเขา มือหนึ่งถือตะเกียง ถ้าเป็นไพ่ Rider Waite นะคะ แต่นี้เป็นเป็นตั๊กแตนเป็นไพ่สำหรับหนึ่งก็สวยดี แต่เอาเป็นว่า The Hermit มันถ้าคุยชาวราศีกันลัคนากัน แต่บอกว่าพลังงานของคุณคือคนที่รู้ดีรู้ชั่วอยู่แล้วว่าอะไรคือกฎแห่งกรรม ใช้คำนี้ได้เลย คุณยอมรับชะตากรรมของตัวเอง เป็นเหมือนฤาษีที่รู้ดีทุกอย่าง และขออยู่โดดเดี่ยว ณตอนนี้ด้วยซ้ำจิตใจของคุณโดดเดี่ยวค่ะ แต่ในขณะเดียวกันมีความเข้มแข็งอยู่นะ อ่ะทีนี้มาดูกันต่อว่า เจออะไรกันมาบ้างชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ คุณเจออะไรกันมาบ้างชาวราศีตุลลัคนาตุล The Magician ใครคนใดคนหนึ่งกลับมาทำดีกับคุณนะคะ แต่เป็น The Magician เขากลับมาทำดีกับคุณตามอารมณ์ของเขา ไม่มีอะไรที่มันแน่นอนค่ะ นะคะ We are not power <laughs> เมื่อกี้เพิ่งฟังเพลงอยู่เลยอ่ะ อืม นะ อุ้ยโทษโทษโทษนะคะ อืม เพลงนี้เพราะดีนะ Like I'm like I'm go like I'm gonna lose you นะคะ แต่แป้งชอบประโยคนี้ นี่ประโยคนี้ ซึ่งน่าจะเหมาะ กับตุลตอนนี้เลยเนี่ย We are not promised tomorrow ไม่มีอะไรแน่นอนนะในชีวิตตอนนี้ของตุลเลย นะคะอ่ะมาดูกันต่อดีกว่าค่ะ มาไปเพลงเฉยเลยหมอนี่อ่ะแล้วสิ่งที่มันจะเกิดที่ที่คุณเจอกันมาแล้วคืออะไรบ้างคะ Queen of Pentacles คุณพยายามประคับประคองความสัมพันธ์ตรงนี้ค่ะ แต่เหมือนยิ่งประคับประคองเรายิ่งจมจมจม จนสุดท้ายคนที่โผล่พ้นน้ำขึ้นมาเองหรือ หรือคนที่ฉุดฉุดสิ่งดีๆ กลับมาก็คือตัวคุณนะคะ คุณกลับมาด้วยสติปัญญาของตัวเอง นะคะ ความขมขื่นทุกข์ระทมใจ คนคนนี้เดี๋ยวมามาไปไปมามาไปไปเดี๋ยวทำดีบ้างไม่ทำดีบ้าง นะคะอือ Six of Cups ค่ะ คนเก่า ความรู้สึกเก่าๆ มันได้กลับหวนคืนมาหาคุณ อย่างที่บอกข้อความดีตรงเนี้ย ของคุณที่มีอยู่กับเขา มันทำให้เขารู้สึกถึงคุณได้นะคะ แล้วสถานการณ์ของพวกคุณที่คุณเจอคือเหมือนเขากลับมาทำดีกับคุณ แต่ The Magician อย่าลืมกลับมาทำตามอารมณ์นะ เออ ใช่ไหมนะเออ บางครั้งบางคราค่ะ กลับมาทำตามอารมณ์บางครั้งบางคราของเขานะคะ อ่ะทีนี้มาดูกันต่อว่าคุณเจออะไรกันมาอีก อันนี้ทุกสถานะเลยนะ จะกี่คนก็ตามนะคะ แป้งไม่อยากเน้นมาก จะซ้อนจะไม่ซ้อน จะซ้อนสามซ้อนสี่แล้วแต่นะคะอ่ะ ดูสถานการณ์ว่าคุณเจออะไรกันมาอีกค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลหนึ่งถ้วยอ่า และ Eight of Swords ค่ะ มีแนวโน้มว่าความสัมพันธ์ที่เจ็ดดาบเนี่ย แปดดาบ เอางี้ ความสัมพันธ์ที่มันไม่ถูกต้องหรือถูกต้องก็ตามที แต่คุณมีความรักให้กับเขาไพ่หนึ่งถ้วย เป็นความรักที่เป็นความรักจริงๆไพ่หนึ่งถ้วยเป็นความรักที่แบบมาจากจิตใจของหัวใจจริงๆ ซึ่งสถานะของคุณตอนนี้คือคุณรู้สึกว่าคุณพอใจกับมันแล้ว ไม่อยากจะขวนขวายอะไรแล้ว เพราะต่อให้คุณจะต้องหนีออกมาจากหลุมตรงเนี้ย คุณก็หนีออกมาไม่ได้เห็นไหมมันมีดาบปักอยู่ทุรนทุรายแค่ไหนก็ไม่ได้ พลังงานของคุณถึงเป็น The Hermit ไง นะคะ อืม ทีนี้มาดูว่าคนคนนั้นคิดยังไงกับชาวราศีตุลลัคนาตุลบ้าง เขาเป็นยังไงกับคุณบ้างนะคะ King ถือไม้เท้านะคะ แล้วก็ Nine of Cups แล้วก็ King of Pentacles ค่ะ เขาพยายามจะรักษาคุณเอาไว้ค่ะ อือฮึ เขาอยากจะรักษาคุณเอาไว้ยังไงเขาก็ยังอยากจะรักษาคุณเอาไว้ นะคะไพ่สองไม้เท้า ยังอยากจะรักษาคุณเอาไว้ King ถือเหรียญน่ะ เป็นภาวะของของต้องการมีอะไรมากกว่าหนึ่งสองอยู่แล้วอะนะคะ แล้วคุณก็คงเป็น choice ที่ดีด้วยแหละ ในความสัมพันธ์ตรงนี้ของเขา บางคนอาจจะมีเรื่องของ อันนี้เยาวชนดูอยู่ต้องให้ผู้ปกครองอธิบายนะจ๊ะ อาจจะมีเรื่องของเซ็กส์ที่มันผูกพันกันด้วย นะคะ ก็เลยทำให้เขาต้องเขายังอยากรักษาคุณไว้ในความสัมพันธ์ตรงนี้ นะคะไพ่ Knight of Cups ไปดูเลยเป็นเรื่องเกี่ยวกับเซ็กส์นะคะ อืม ส่วน King ถือไม้เท้าคือ เขาจะผจญเขาอยากไปต่อกับความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ เพราะเหมือนคุณเองมีเหมือนเหมือนคุณเองอ่ะเป็นคนที่มีไฟอะไรบางอย่างในตัวที่ไปจุดประกายอะไรเขาได้ตลอดเวลาทำให้เขานึกถึงคุณได้นะคะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ สี่ถ้วยค่ะ Four of Cups Seven of Pentacles Strength Strength อ่าบางท่านคุยกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ มันเหนื่อยค่ะกับความสัมพันธ์นี้ เพราะว่าคุณเองยังไม่มีอิทธิพลในการควบคุมความสัมพันธ์นี้เลย เขาจะเป็นคนควบคุมความสัมพันธ์นี้ค่ะ นะคะ เขาจะเป็นคนจัดการกับความสัมพันธ์นี้ ตัวคุณเองเหมือนยังมีอิทธิพลไม่พอ ดาวมันอ่อนแรงอะนะคะ ตุล อิทธิพลเรื่องความรักความสัมพันธ์มันยังไม่ยังไม่อยู่ในมือของคุณสักเท่าไหร่นะคะ The Tower ค่ะ มีแนวโน้มว่าจะเกิดปัญหากันเรื่องของทางอารมณ์อีกแล้ว เกิดขึ้นแบบทางแบบกระทันหันเลยนะคะ แต่ไพ่บอกว่าสุดท้าย The Sun ก็มา มันจะคลี่คลายไปได้ด้วยตัวมันเอง สุดท้ายคุณจะดีกันเอง แต่มันจะเกิดขึ้นเร็วมาก แล้วก็หายไปเร็วมากเช่นเดียวกันนะคะ อืม ชาวราศีตุลลัคนาตุลคะ มีแนวโน้มว่าจะมีใครคนหนึ่งเข้ามาเป็นอัศวินขี่ม้าขาวพาคุณออกไปจากปัญหาตรงนี้ พักหนึ่งด้วยนะคะ อันนี้ในกรณีบางท่านบางคนนะ อ่า จะมีผู้หญิงหรือผู้ชายคนไหน เพศที่สามหรืออะไรใดก็แล้วแต่เอางี้แล้วกัน มีใครคนหนึ่งค่ะ เดินเข้ามาฉุดคุณออกจากปัญหานี้ไปนะคะ แต่ใจคุณยังอยู่กับเขาแหละนะคะ ส่วนในเรื่องกรณีแฟนเก่านะ ชาวราศีตุลลัคนาตุล แฟนเก่าใครคนหนึ่งจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ ขอขยาย The Strength หน่อยว่าเขาเป็นใคร คนคนนี้เคยทำให้คุณเหนื่อยมาก คุณจะต้องค้นหาเขาอยู่ตลอดเวลา คุณก็ดูดูเอาว่าใช่หรือเปล่า ว่าใช่ใครนะคะ อ่า เก้าดาบ คุณเคยเหนื่อยกับเขา คุณเคยเหนื่อย คุณเคยพยายามกับเขา บางคนอาจจะอยู่ในภาวะของรักสามเศร้ามาก่อนด้วย คนบุคคลนี้จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งและอีกหนึ่งใบค่ะ Ace of Cup ตอนนั้นพวกคุณจากกันด้วยเพราะเหตุผล ของความจำเป็นอะไรบางอย่าง สังคม เพื่อน เอ่อ ความไม่เข้าใจกันเหนื่อยเหลือเกินที่ต้องออกไปจากความสัมพันธ์นี้ คนนี้จะกลับเข้ามานะคะ แปดถ้วย อ่ะ ประมาณนี้ ทีนี้มาดูนะคะ มาดูกันต่อกับการงานของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ Ace of Pentacles ค่ะ แล้วก็ Temperance คุณ balance ได้ดีการงานบอกเลยค่ะ คุณ balance ได้ดี งานมันจะแย่มันจะมันจะแย่เพราะตัวคุณให้ระวังนะคะ อย่าไปรับปากอะไรใครตอนนี้นะ เรื่องงานอะ ทำไม่ได้ห้าเหรียญเนี่ยนะคะ เราทำไม่ได้เพราะอารมณ์เราก็แปรปรวนเหมือนกันนะ อืมทำเท่าที่ทำไหวทำได้ แต่การงานมันยังเป็นไพ่เหรียญทั้งนั้นเลย ยังมีความมั่นคงอยู่ นะคะ อืม งานฟรีแลนซ์ รายได้จะเข้ามาดีอยู่นะชาวราศีตุลลัคนาตุลใครทำงานฟรีแลนซ์ อ่ะ ระวังมีปัญหาคนที่ทำงานหรือเพื่อนร่วมงานในอารมณ์ที่ทำงานด้วยนะ อันนี้ในกรณีบางท่านบางคนนะคะ ต่อกันที่การเงินจ้ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลแปดไม้เท้า โอ้หนึ่งเหรียญ มาเซ่ <laughs> หนึ่งเหรียญค่ะ แปดไม้เท้าค่ะ เนี่ย เดี๋ยวให้ดูไพ่ เนี่ย เนี่ยเหรียญวิ่งเข้ามาหาคุณแบบนี้ ดูสิ ทำงานดีกว่า <laughs> ถูกไหมทำงานดีกว่า การเงินเข้ามาคุณมีโชคแบบฟลุก โชคในที่นี้แล้วแต่โชค มันคืออาจจะเป็นหวยของกำนัน ได้จากผู้ใหญ่ ได้จากบริวาร ได้จากคนนู้นคนนี้ ซื้อของให้กับคุณนะคะ เนี่ย อ่า แบบนั้นเลยนะคะ แล้วจะมีเงินวิ่งเข้ามาหาคุณเองเลยอะนะคะ เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ตั้งรับแทบไม่ทัน <laughs> นะ หรือในลักษณะไพ่ไม้เท้าเนี่ย มีงาน second job ให้คุณทำเป็นงานพิเศษ แล้วคุณก็มีโอกาสที่จะได้เงินตรงนี้เข้ามานะคะ ทำงานกัน <laughs> หาเงินกัน โควิดหายไปเที่ยวกัน <laughs> ทัวร์ยุโรปไง ทัวร์ยุโรปนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อนะคะ กับคนโสด ชาวราศีตุลลัคนาตุลและมีพลังงานอะไรจะอ่ะไพ่ขยายอะไรให้กับพวกคุณบ้าง Past Life และสิบถ้วยค่ะ คุณเอาประสบการณ์ที่ผ่านมาในเรื่องความรักความเศร้าความเครียดที่เคยเจอความทุกข์ต่างๆ มาเป็น inspiration ให้กับตัวเองเพื่อก้าวเดินต่อไปดีกว่า อย่าหยุดอยู่กับที่นะคะ อือหือ เหตุการณ์พวกนั้นคุณถ้ามองมันแย่ ยังไงมันก็ไม่มีประโยชน์กับตัวเอง ต้องมองมัน ต้องมองมันไปในทางเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงอะ เปลี่ยนแปลงให้มันไปในทางที่แบบว่าจากเรื่องร้ายกลายเป็นเรื่องดี เอาสิ่งเหล่านั้นมาเป็นบทเรียนสอนเราดีกว่านะคะ ไพ่สิบถ้วย Six of Swords มีใครคนนึงค่ะ เป็นคนใกล้ตัวของคุณ มีแนวโน้มว่าอาจจะเป็นเพื่อนของลูกพี่ลูกน้อง เป็นเพื่อนของญาติพี่น้องหรือใคร เข้ามาจีบ เข้ามาคุยเนี่ย ครอบครัวเป็นคนแนะนำให้ คนใกล้ตัวเป็นคนแนะนำให้ หรือแม้กระทั่งคนที่เป็นเปรียบเสมือนญาติของเราสนิทกันมานานแล้วอาจจะแนะนำคนคนหนึ่งมาให้คุณนะคะ อ่ะทีนี้มาดูกันต่อจากสถานะไม่ชัดเจนชาวราศีตุลลัคนาตุล Golden Opportunity และ Two of Cups โอเค สถานะไม่ชัดเจนค่ะ Two of Cups และ Nine of Pentacles ภาวะเนี้ยคุณมีคู่แข่ง ถูกไหม คุณอาจจะมีคู่แข่งนะคะ ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณมีคู่แข่ง แต่ไพ่บอกเลยว่าถ้าคุณนิ่งพอ คุณสามารถทำแต้มหรือทำคะแนนขึ้นมาได้ ทำให้เขามาสนใจคุณได้ นี่เป็นโอกาสที่ดีนะคะ ทำให้เขาเห็นว่าคุณมีคุณค่าในตัวเอง ไพ่สองถ้วยเนี่ย เป็นสถานการณ์ที่บอกว่ามีแนวโน้มว่าเขาจะกลับมาสนใจคุณอะนะ เออ แบบ เอ๊ะ เออทำไมนิ่ง เออทำไมดูเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะทีนี้มาดูกันต่อที่ คนมีคู่ชาวราศีตุลลัคนาตุลจ้ะ คนมีคู่นะคะสามเหรียญค่ะ และ The Moon นะบางท่านคุยกับชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ Five of Wands ปัญหาเกิดได้ตลอดเวลาเลยเนาะกลัวการหลอกลวงนะคะ มีมีการหวาดระแวงกันไพ่ The Chariot บางท่านคุยกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎและ Wheel of Fortune ออกบอกสุดท้ายแล้วค่ะ ถึงพวกคุณจะไม่เข้าใจกันกี่ครั้ง มีปัญหาเหมือนเราคิดว่าเราต้องโดนหลอกจากเขาแน่ๆเลย มีความหวาดระแวงกัน ปัญหาวิ่งเข้ามาในทุกๆ ครั้ง ในความสัมพันธ์นี้ไพ่ Wheel of Fortune มาบอกว่า จักรวาลยังยังโอบอุ้มสถานการณ์นี้เอาไว้อยู่อยู่นะ Ace of Wands ค่ะ พวกคุณยังมีไฟในตัวที่สามารถเริ่มต้นกันใหม่ได้นะ อืม ให้คุณคิดและยึดโอกาสนี้เอาไว้ เมื่อมันมาถึง อย่างที่บอกสถานการณ์ของพวกคุณมีแนวโน้มที่จะทะเลาะกัน เหตุการณ์ฟ้าผ่าเปี้ยงแบบกระทันหัน แต่สุดท้ายมันจะคลี่คลายไปได้ด้วยดี ก็คือว่าตามดวงชะตาแล้วเนี่ย คือลักษณะคือต่อให้ทะเลาะกันแค่ไหน ดวงมันยังทำให้เหมือนมีโอกาส มีช่องทางที่ดีในการที่พวกคุณสามารถกลับมาปรับความเข้าใจกันได้ คุณจงใช้โอกาสนั้นสิ ในการที่กลับมาปรับความเข้าใจกัน ถ้าคุณคิดว่าคนคนนี้คุณยังอยากจับมือและสู้กับเขาต่อไป ไปต่อกับเขานะคะ ถ้าเขามีความหมายกับคุณมากพอแล้ว ถ้าเขามีความหมายกับคุณมากพอที่คุณจะไปต่อกับเขา ก็ต้องใช้โอกาสนี้แหละ ในการที่จะปรับความเข้าใจกันแล้วไปกันต่อให้ได้นะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะ ดวงก็จะประมาณนี้นะคะอ่านี่เป็นดวงทั่วไปดวง general นะจ๊ะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ใครสนใจดวงส่วนตัว รายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่างนะจ๊ะ กดที่ลิงก์ได้เลยถ้าแอดไลน์มาไม่เจอ มีลิงก์ให้กดแล้วมันจะเด้งขึ้นมาในไลน์เลยนะคะ โอเคทุกคน โชคดีขอบคุณมาก ๆสำหรับทุกๆการ subscribe นะคะ ขอบคุณมากจริง ๆ สวัสดีค่ะ